ผมก็ได้พูดถึงการสร้างประชาคมอาเซียนให้เป็นเข้มแข็งได้โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์กลางก็คือว่าให้ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดนะรัฐก็ต้องอำนวยความสะดวกหาวิธีการต่างๆทำให้ได้ บางอย่างนั้นเราก็จำเป็นต้องให้เอกชนมีส่วนร่วมให้มากที่สุดนะครับ วันนี้เราก็ต้องแก้ไขเรื่องกฎกติกาที่ยังไม่ทันสมัยไม่เป็นธรรม นะ รวมความไปถึงเรื่องการให้ประชาชนในอาเซียนทุกภาคส่วน ถึงผู้มีรายได้น้อยด้วยนะครับผู้ด้อยโอกาสผมได้เสนอไปนะในที่ประชุมด้วยว่าต้องดูแลคนเหล่านี้ด้วยให้รับประโยชน์อย่ามองเรื่องการค้าขายกลางหรือใหญ่อย่างเดียวเพราะมันอยู่ได้ด้วยประชาชนข้างล่างเนี่ยนะประเทศเราเป็นประเทศที่รายได้ไม่มากนักนะครับกลุ่มอาเซียนด้วยกัน การเป็น ประชาคมอาเซียนนั้นเราได้หารือกันถึงแนวทางต่างๆกับผู้แทนภาคธุรกิจด้วยนะครับแนวทางจะทำอย่างไรให้เรามีบทบาทสำคัญในเวทีโลกมากขึ้น รัฐบาลก็จะสนับสนุนให้ภาคเอกชนใช้สิทธิประโยชน์ จากประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเต็มที่นะครับรัฐบาลไทยก็พร้อมจะอำนวยความสะดวกการค้าการลงทุน ดำเนินการไปหลายเรื่องแล้วนะครับการเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษบริเวณชายแดน การปรับปรุงด่านศุลกากรต่างๆนะลดขั้นตอนพิธีการศุลกากร พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆก็เป็นระยะที่เราทำต่อเนื่องมานะครับวันนี้ก็ต้องเร่งให้เร็วเพราะสิ้นปีเนี่ยมันต้องเริ่มแล้วนะเรามีความพร้อมสัก 70-80% แล้วล่ะตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยนะครับก็เร่งเต็มที่เลยนะ วันนี้ก็ต้องเพิ่มขีดว่าให้เร็วขึ้นเพื่อให้ทันต่อการแข่งขัน จริงๆแล้วก็ ผมไม่อยากใช้คำว่าแข่งขันอย่างเดียวนะน่าจะเป็น partnership คือเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ร่วมกันดีกว่านะในอาเซียนถ้าเราเอาประโยชน์มากๆเขาก็ อาจจะไม่ร่วมมือมากนักก็แข่งกันไปราคาสินค้ามันก็ถูกลงไปนะตัดราคากันเองไม่ได้ผมคุยกับทุกประเทศไปแล้วก็เห็นด้วยกันว่าประเทศไหนถนัดทางไหนอะไรทางไหนถ้ามันเหมือนกันก็ จะปรับสัดส่วนอะไรกันได้ไหมอย่าไปลดราคากันเลยอะไรที่จะร่วมทุนกันได้ก็ร่วมกันไปนะแบ่งปันผลประโยชน์นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่า ผมเสนอว่าเราควรจะต้องพัฒนาตราสินค้าอาเซียนนะครับอาเซียนแบรนด์เนี่ยสำคัญนะครับมันจะได้เป็นหน้าเป็นตาแล้วทำให้เรามองเห็นนะถูกมองเห็นในสังคมโลกที่ผ่านมาเขาก็หาว่าเราไม่พัฒนาไม่เข้มแข็งเทคโนโลยีไม่พออะไรต่างเราถ้าเราทำมาตรฐานนี้ได้นะในเรื่องของอาหารเป็นหลักที่ก่อนนะครับ เราจะได้รับการยอมรับมากขึ้นนะวันนี้หลายอย่างเราจะส่งไปต่างประเทศก็มีปัญหาอีกนะนี่ผมกำลังเร่งรัดไอ้ สมาคมต่างๆหรือผู้ตรวจผู้รับรองต่างๆเนี่ย ในเรื่องของการรับรองมาตรฐานเนี่ยต้องเร่งรัดนะครับวันนี้หลายประเทศสนใจผลไม้ปรากฏว่า อะไร ใบรับรองมาตรฐานยังไม่เรียบร้อยนะผมขอเขาแทบตายนะเร่งนะครับผมบอกทางเนี้ยบอกทางโทรทัศน์นี่แหละ ทำให้เร็วนะครับผลไม้ หรือผลิตผลการเกษตรต่างๆแล้วแต่ที่เราขายเพิ่มได้ ทดแทนข้าวบ้างทดแทนยางบ้างเนี่ยเขาพร้อมซื้อเราแต่มาตรฐานเรารับรองยังไม่ได้ไปรีบไปทำนะเร็วๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสริมให้ได้ให้อาชีพเกษตรกรรมเนี่ยเป็นอาชีพหลักของเรานะส่วนหนึ่งนะคงไม่ใช่ทั้งหมดนะทั้งประเทศไม่ได้แต่เราต้องสร้างทายาทหรือว่าสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ที่เรียกว่า smart farmer นะครับส่งเสริมสร้างนักธุรกิจรุ่นใหม่ด้วยนะ ที่มีส่วนร่วมกันในการบริหารกิจการต่างๆของครอบครัวเนี่ยคนรุ่นต่อไปเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องเจอกันตั้งแต่วันนี้นะการพบปะของเยาวชนคงไม่ใช่เฉพาะมาคุยกันทั่วไปไม่ใช่อาจจะจัดเป็นกลุ่มก็ได้เป็นอาชีพก็ได้ หรือให้มันเป็นภาคก็ได้ภาคธุรกิจภาคเกษตรภาคอะไรเพื่อจะรู้จักกันวันนี้เฒ่าแก่วันนี้ก็คือพ่อแม่นะวันหน้าก็คือลูกหลานโตมาก็ต้องเป็นเฒ่าแก่ตามไปนั่นแหละนะเรียกว่าสร้างเฒ่าแก่ใหม่ตั้งแต่วันนี้แล้ววันหน้าจะรู้จักกันมันจะได้ ไม่แข่งขันแต่ราคากันไงถือว่าเป็นสมาชิกร่วมกันนะเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เพราะนั้นจะทำให้เศรษฐกิจของภูมิภาคนี้เติบโตได้อย่างยั่งยืนนะครับ ในส่วนของ การเจริญเติบโตไปด้วยกันนั้นผมได้หารือทวิภาคีกับผู้นำหลายประเทศ เช่นผู้บริหารสูงสุดเขตปกครองพิเศษฮ่องกงนะครับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนายกรัฐมนตรีเวียดนามก็มีความเห็นตรงกันว่าเราจะต้องผลักดันความร่วมมือระหว่างกันให้เป็นรูปธรรมให้มากขึ้นผมก็ได้เรียนกับผู้นำว่า ผมก็จะสั่งของผมท่านก็ไปสั่งของท่านนะรัฐบาลก็ต้องไปอำนวยความสะดวกนะครับเอกชนก็ไปเดินหน้านะก็ตกลงกันอย่างนี้นะครับของเราเนี่ยผมเร่งให้ทุกวันนะ บางอันเราก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ผมก็เร่งให้พร้อมด้วยเราก็ต้องพร้อมด้วย นะแล้วก็ต่างชาติเขาต้องพร้อมด้วยมันจะเจอกันได้ไงแล้วก็ขายกันได้ทีพูดกันมานานแล้วนะ ด้านการค้าการท่องเที่ยวการลงทุน การร่วมมือแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ นะก็ได้เชิญชวนมาต่างคนต่างชวนนะครับมาร่วมลงทุนในแต่ละประเทศโครงการพัฒนาต่างๆนะเราไปเข้ามาเราโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเราก็ต้องบูรณาการการเชื่อมโยงนะโดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน ก่อนกลับมาเมืองไทยนั้น ผมก็ได้ร่วมการประชุมระดับผู้นำนะครับกรอบความร่วมมือการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ3ฝ่ายอินโดนีเซียมาเลเซียไทย IMTGT Summit นะครับครั้งที่ 9 ได้พูดคุยกันถึงความคืบหน้าในการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ 5 ปี 55-58 นะครับเช่นในเรื่องของการเชื่อมโยงโครงข่ายขนส่งระหว่าง3ประเทศ ทางบกทางทะเลทางอากาศเพื่ออำนวยความสะดวกในด้านการค้าระหว่างกัน 2 ก็คือการพัฒนาพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ3ประเทศยางพาราปาล์มน้ำมัน นะครับหรืออื่นด้วยแล้วก็ประสานความร่วมมือในเรื่องของการสร้างตลาดยางพาราร่วมกันพัฒนาคุณภาพปาล์มน้ำมันทัดเทียม นะครับแล้วก็มีเรื่องอะไร Rubber City ด้วยนะของเราก็สงขลานะฮะของเขาก็ในฝั่งตรงข้ามเรานั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นความร่วมมือในด้านการตรวจรับรอง กำหนดมาตรฐานสินค้าฮาลาลนะครับอันนี้สำคัญสินค้าฮาลาลเนี่ยเรามีขีดความสามารถสูงแต่ เราก็ไปร่วมมือกับประเทศที่เขามี เศรษฐกิจด้านนี้เข้มแข็งกว่าเราในลักษณะเป็นพันธมิตรแล้วกันนะจะได้นำพาให้ เศรษฐกิจประเทศไทยดีด้วยทั้งคนไทยพุทธไทยมุสลิมก็ดีไปด้วยกันทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นการสร้างความอันดีกับ ประชาคมโลกนั้นเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยเราตระหนักดีว่าเราไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่เราก็จะพยายามแสดงจุดยืนให้สังคมโลกเขาเห็นมาว่าเราก็จะใช้สติปัญญาของเราในขณะนี้เข้ามาบริหารประเทศด้วยความจำเป็น นะแล้วก็สร้างความเรียบร้อยสร้างความเสถียรภาพให้ได้ซะก่อนจากนั้นเราก็จะเอาแนวทางในการปฏิบัติงานในการบริหารการแผ่นดินที่เคยปฏิบัติกันมาแล้วมาปรับปรุงมาประยุกต์มาปฏิรูปมาทำใหม่บูรณาการประสานงานมันจะได้เร็วขึ้นเป็นรูปธรรมทันทีนะเราตั้งใจทำนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ครบหมดจบหมดแต่ผมถือว่าผมได้เริ่มเกือบ ทุกอย่างให้แล้วนะครับบางอย่างก็เร็วบางอย่างก็ช้าบางอย่างก็อยู่ระหว่างตัดสินใจกันอยู่ นะที่เข้ามาเนี่ยก็ปัญหาเยอะนะเศรษฐกิจ ก็ไม่ค่อยดีนักนะโลกก็แย่ในไทยก็แย่นะ แล้วก็ รายได้เราก็ตกลงสองอย่างหลักๆก็คือเรื่อง สินค้าการเกษตรใช่ไหมส่งไปมันราคามันตก สองก็คือ น้ำมันมันลดนะลดภาษีน้ำมันเราก็ได้น้อยลงไงรายได้รัฐก็ลดลงนั่น คือที่เรามันหนักที่สุดก็คือน้ำมันเนี่ยเพราะน้ำมันเรานำเข้าส่งออกเนี่ยมันเยอะทั้งคู่อะ คำว่าส่งออกคือน้ำมันที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์นะซึ่งใช้ได้น้อยเนี่ย ที่เรากลั่นมามันแยกไปหลายส่วนด้วยกันนะครับไอ้ไหนไม่ใช้ก็ส่งออกไอ้ที่ต้องใช้ประเทศเนี่ยใช้หมดอะนะแล้วต้องซื้อเข้ามาเพิ่มอีกไงนั้นทั้งซื้อทั้งขายมันทั้งคู่อะมันเก็บภาษีไม่ได้ทั้งคู่เพราะว่า ราคามันลดลงต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็จะมีเรื่องความมั่นคงการจัดระเบียบ นะป่าไม้ต่างๆมาตรฐานการบินการค้ามนุษย์การประมงผิดกฎหมาย นะข้อสำคัญคือการร่างรัฐธรรมนูญด้วยนะทุกอย่างมันตีกันไปหมดตอนนี้เพราะมันลื้อทั้งหมดไง นะก็อย่าเอามาเป็นอารมณ์กันมากนักแล้วกัน สิ่งสำคัญวันนี้ผมอยากให้มองดู ด้านเศรษฐกิจก่อนเป็นหลักนะกับความมั่นคงนะครับอันนี้ต้องแก้ให้ได้วันนี้ก็ได้มาเยอะพอสมควรแต่เศรษฐกิจมันแน่นอน มันไม่เร็วนักหรอกครับเพราะมันขึ้นอยู่กับในประเทศต่างประเทศด้วยภูมิภาคเราก็ด้วยถ้าเข้มแข็งทั้งหมดมันแก้ได้หมดนะ ราคาน้ำมันก็สำคัญนะครับถ้าแพงไป สินค้ามันก็แพงขึ้นแต่มันก็เก็บเงินได้เยอะขึ้นนะแต่ถ้ามันลดลงเงี้ยประชาชนก็พอใจแต่เศรษฐกิจมันตกลงทำไงก็กำลังหาทางอยู่ไม่เคยหนีปัญหานะครับรับฟังทุกที่ แล้วก็จะพยายามแก้ไขเร่งดำเนินการผมคิดว่าวิธีการแก้ปัญหาของเรานั้น มันคงไม่แตกต่างกับคนอื่นมากนักหรอกนะเพียงแต่ว่าเราจะต้องทำให้มันเร็วขึ้นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นสร้างโครงสร้างต่างๆให้มันแข็งแรง นะพัฒนาต่างๆเทคโนโลยีต่างๆให้มันดีขึ้นทันสมัยมากขึ้นสื่อสารอย่างต่อเนื่อง นะลดความระแวงสงสัย นะการหวาดระแวงระหว่างกันของแต่ละประเทศให้มากที่สุด บนพื้นฐานความไว้วางใจซึ่งกันและกันแล้วก็ลดความหวาดระแวงของ ประชาชนของเรากับรัฐบาลเราด้วยนะครับขอให้มั่นใจว่าเราจะดำเนินการทุกอย่างด้วยความจริงใจโปร่งใสและก็เป็นธรรมนะครับลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมอดีตของไทยนั้นยินดีนะครับดีใจพี่น้องให้ความสำคัญนะครับประเพณีวัฒนธรรมไทยมากขึ้น ก็ไม่อยากให้เป็นกระแสนะครับต้องการเห็น การรักความเป็นไทยเนี่ย สืบเนื่องต่อไปอีกนานเท่านานนะครับและมีความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์เฉพาะของชาติเหล่านั้นอาจจะมีการประยุกต์บ้างอะไรบ้างแต่ก็นี่ไทยแท้นะต้องอย่าทิ้งพื้นฐานของเรานะครับไม่ใช่เปลี่ยนไปจนหมดเลยแล้วก็มันไม่ใช่อะมองไงมันก็ไม่ใช่ไทยมันไปคล้ายๆผสมผสานกันยังไงพี่กลนะระมัดระวังหน่อยแล้วกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ช่วยทบทวนดูนิดนึงว่าอะไรที่มันประยุกต์ไปมากๆมันก็ไม่ใช่นะเดี๋ยวมันจะไปเหมือนกับคนโน้นคนนี้มันก็ทำให้การท่องเที่ยวความประทับใจความน่าสนใจของเรามันหายไปนะ ก็อยากให้ซึมซับเข้ามานะครับโดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนให้เขาภูมิใจนะครับในความเป็นคนไทยอย่าไปเลียนแบบมากนัก ตามโซเชียลมีเดียตาม การสื่อสารทันสมัยเทคโนโลยีที่เราไปควบคุมไม่ได้ไง เพราะนั้นครับมันเขาพร้อมที่จะทำให้เราดีก็ได้ไม่ดีก็ได้